สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ID ที่ 1187 ในราคา 60,990 บาทเท่านั้นครับสำหรับหลายๆ คนอาจจะคิดว่าราคานี้สูงไปหรือเปล่า แต่ถ้าเทียบกับสถิติที่เจ้าของ ID ที่เขาทำไว้จำนวนแมตช์ที่เล่นไปและ skin ทั้งหมดที่มีใน ID ROV ตัวนี้แล้วก็บอกเลยว่าราคานี้เนี่ยไม่มีทางที่คุณไปเติมเองและจะได้ของเท่านี้อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดก็ตามที่งบสูงที่หา ID ROV สักตัวโหดๆ ผมแนะนำให้คุณดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยครับ เริ่มที่ข้อมูลเบื้องต้นใน ID นี้ มีอัตราชนะเนี่ย 76.7% คุณพระคุณเจ้าคือสวยมากและแมตช์เนี่ย 20,000 กว่าเกมนะครับ เรียกได้ว่าเล่นแพ้เนี่ย win rate ก็แทบไม่กระดิกนะฮะ skin ตำนาน 457 ตัว skin รวมนะครับ แล้วก็ฮีโร่เนี่ย 110 ตัวนะครับ เรียกได้ว่าครบเลย skin ก็มีตามนี้กรอบโปรไฟล์เรืองแสงก็มีเยอะครับ ถ้าเข้าไปดูในกรอบก็เดี๋ยวไปให้ดูนิดนึงก็ได้ฮะ นี่นะครับ มีประมาณนี้ กรอบเรืองแสงมีของ Valor Pass อันนี้ด้วยนะครับ มีของ Valor Pass 19 นะครับ ของวูคองเนี่ยนะฮะ แล้วก็เนี่ยอีกมากมายนะครับ ของ Valor Pass อันนี้ก็มีด้วยเนี่ยนะครับ สวยงามพระราม 8 อ่ะ ทีนี้ไปดูที่สถิติฮีโร่แต่ละตัวที่เจ้าของนี้ทำไว้ครับ ฮีโร่หลักๆที่ดีนี้นิยมเล่นมีลอเรียลจินน่าลิเลียนาคริซี่สังเกต win rate นะครับ สวยทุกตัว มาลอตไวโอ อิลูเมีย ตูเรน อารัม อเลสเตอร์ ชักนา เตียวเซียน อลิส เพรนา ตีมี่ แอนเนต ซิป เซเฟรา อิกนิต บาลดัม คาเฟนี่ ลัมเบอร์ เทน ฟอเรนติโน ไอริ ไฮยาเตะ โอมา อีชา ดิแลก มินา ซาตา ริกเตอร์ เรียวมะ คริสิก มาจ้า เซเนียล นี่ตัวละครแต่ละตัวที่ผมพูดชื่อนี่ความชำนาญสูงสุดนะ โจ๊กเกอร์แล้วก็เอรันดอร์ครับ มีรูอี้มีเปน่าด้วยนะครับ หลักๆแต่ละตัว win rate อัตราชนะนั้นสวยมากๆครับ ข้อมูลสถิติการเล่นมีสกอร์ MVP Legendary ตามด้านบนส่วนการเล่นจัดอันดับ Grand Battle 4v10 และโหมดอื่นๆนั้นมีดังนี้เลยนะครับ โอเคฉายาสมรภูมิมีในส่วนของตัวละครอย่างลิเลน่าเป็นอันดับ 8 ของประเทศไทยกันเลยทีเดียว ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ละกันแชมเปี้ยนชิพซีซั่น1เป็น Grand Slam ซีซั่น2เป็น Single Crown ครับ โอเค ครบถ้วนนะฮะ ทีนี้ไปต่อกันในหมวดของฮีโร่และ skin อย่างละเอียดครับ อ่ะ เข้ากันนิดนึงฮะ <coughs> ฮีโร่ครบทุกตัว และเหรียญในเกมยังเหลือ100,000 กว่า สามารถดันซื้อตัวละครในอนาคตที่จะเข้ามาเนี่ยได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องเติมคูปองแม้แต่บาทเดียวครับ ถัดมาคือ skin ใน ROV ตัวนี้ซึ่งมีปริมาณอยู่ที่ 456 skin นะครับ นับตั้งแต่ตัวแรกจากด้านบนสุดไปล่างสุดกันเลยนะฮะ ตัวแรกนะครับจะเป็น skin Legend ของลาวิลล่าง Total Guard นะครับล่างนี้เลยนะครับผมจะเลื่อนจาก skin นี้ลงไปจนถึงด้านล่างสุดนะครับมี skin ขึ้นตรงหน้าคุณกี่ตัว นั่นคือ skin ที่มีใน ID ROV ตัวนี้ทั้งหมดครับ เริ่มต้นนะครับก็จะเห็น Limited ในตระกูล Moonlight เนี่ยมีหมดเลยนะฮะดีลงดีแลกไฮยาเตะโอเมนมอทอสนะครับเอนโซครบหมดเลย ที่เหลือก็จะเป็นบรรดา skin Legend นะครับ skin Miss ROV skin EVO Level 5 ของ Narcos FMVP ของ Narcos skin Legend skin Ultimate ต่างๆนะครับ Last มวยไทยก็มีวูคองฟูดมังกี้ก็เรียกได้ว่าปั้นไว้ที่เลเวล4นะครับ ก็ <coughs> ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ซื้อไปก็ไปปั้นเพิ่มเติมไม่เยอะครับ ก็จะดันขึ้นเลเวล5ได้แล้วเนี่ยสังเกตในเลื่อนขั้นเนี่ยนะครับก็เหลือตามนี้คุณผู้ชมปลดล็อกรูปภาพก็จะได้ในส่วนนี้เลยนะครับ รอกิจกรรมในอนาคตแล้วปลดล็อกเพิ่มได้ไม่มีปัญหาแล้วสำหรับ skin วูคองเวล4นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วครับ เพราะว่าปลดล็อกกรอบเรืองแสงแล้วด้วย ถัดมาก็จะเป็น skin Legend ครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอ skin Legend Legend Ultimate Ultimate Legend เนี่ยนะครับหลายตัวเลยนะฮะ Ultimate Richter ล่าสุดก็ยังมีเป็นที่เรียบร้อยครับ skin Legend อลิสเดอะแฟตมาแกงกาลิเลียนาคิวเลนตำรวจยอน Ultimate skin Legend เอมิลี่ไอริมูลาคีล่าและ Ultimate skin ไอริซากุระฟูบุกิครับ Ultimate skin คริซี่ชุดว่ายน้ำ Legend skin ต่างๆ Ultimate skin ใหม่ล่าสุดเทลนาฟ็อกชายไมเดนครับ Ultimate มาลอชครับ Ultimate ลอเรียลนะครับ และ skin ถัดมาจะเริ่มเข้าโซน Limited แล้วนะครับ Valor Pass Miracle และ skin เทศกาลต่างๆ ก็จะเริ่มเลยนะครับ มี Miracle หายากมากๆของลิเลียนานัสึมัสริครับ แล้วก็มี Esteem ของลิเลียนาครับ เลื่อนลงมาจะเจอ Limited Skin Snow Festival Skin ของวีราก็มีด้วยนะครับ รวมถึงมี Dimension Breaker เทวนาถอนิเมะด้วยครับ และยังมี skin Limited ตำนานอีกมากมาย skin True ของ เทวนาสก็มีด้วยนะครับ Limited ซูกาดาวินบูเบิร์ดมี Valor Pass ซีซั่นปัจจุบันก็ปลดล็อกในส่วนของตัวละครอย่างโอเมนเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ยังมี skin Limited บาลดัมเทวนาสวิฟวอลคาร์ดนะครับฉีนู่นนี่นั่นนะครับ skin ดีแลก Infinity CEO ก็รับมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย Valentine skin อีชา Supreme skin Valor Pass skin ต่างๆนะครับ skin ใน Sword Art เนี่ยครบทุกตัวนะครับอาซึนะ V1 V2 คิริโตะ V1 V2 มีหมดเนี่ยนะครับอย่างคิริโตะเนี่ยมีทั้ง V1 V2 ครบเลยนะครับแล้วก็ Limited skin อื่นๆ Supreme skin อื่นๆ ก็มีและ ID นี้ skin Bleach RVX Bleach เทพมรณะ ครบทุกตัวครับไบรท์โทชิโร่ก็จัดไว้ Miracle skin เซลฟิต Miracle skin ลาวิลนะครับตำนานเพียบครับ เอาทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับ รวมถึง Miracle ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้เองอย่างคิวเลน Secret Blade นะครับ skin ระดับตำนานที่หายากที่สุดของคิวเลน ID นี้เจ้าของก็ทำการเติมสุ่มไว้ให้ด้วยก่อนที่จะเลิกเล่นนั่นเองครับ ดังนั้นเป็น ID ที่เจ้าของยังเติมเรื่อยๆนะครับ เพิ่งมาเลิกเล่นก็ไม่นานนี้เอง Limited Sata ครับ Limited Richter ครับ skin อุลตร้าแมนฟลอเรนติโนนะครับ Legend skin ต่างๆ Limited skin ต่างๆ ไม่ว่าดาซี่คาเฟนี่อีก 2 skin Limited Interstellar มีทั้ง เวเรสและก็ดาซี่นะครับ แล้วก็ยังมี skin Miracle ของ L'Oreal Apocalypse War นะครับ รวมถึง L'Oreal Esteem Divine Grace นะครับ มี Valentine skin เอลโซมี Miracle skin นาตายา Burning Ember หาโคตรยากครับ ทุกตัวที่ผมเอ่ยชื่อคือหายากหมดครับ และ ID นี้เป็น ID ยุคแรกเล่นตั้งแต่ skin season 2 ของเทนเชฟไนท์ครับ มี Halloween Scream ของ L'Oreal Halloween ของเตี๋ยวเซียนนะครับ แล้วก็มี Limited Yena Goddess of Luck skin ยีน่าต่างๆ มี Valentine skin Limited skin อีกเยอะ Limited Dead Worm ของมาลอดก็มี Esteem ไอริทองครับซากุระฟูบุกิมีให้ฮะแล้วก็ skin Limited ต่างๆ Valentine ของ Lippo Limited ในตำนานอย่าง เอสเซนกานะครับ แล้วก็มี AIC 2017 Sadist Blood Knight ลิปโป้คุโรสกิอิจิโกะก็มีเรียบร้อย Miracle skin ไฮยาเตะกาแล็กซี่นะครับ รวมถึง skin ตำนานอีกเยอะครับ Esteem มู่หลาน Limited มู่หลาน Hospital Limited Cerulean Awakening ของมู่หลาน รวมถึง skin collab Bleach อย่างมู่หลานเบียคุยะ จัดไว้ด้วยครับ Limited มาลอด Limited ไฮยาเตะนะครับ skin มีในส่วนของเทวนาอนิเมะไม่พลาดที่จะมีไวโออนิเมะไว้ด้วยครับ เรียกได้ว่าดูโอคู่นี้จัดไว้ทั้งคู่ครับสำหรับไวโอและเทวนาสอนิเมะมี Miracle skin Violet Wedding Day skin Esteem ของ Violet Tiger Happy Golden Dragon และ skin Limited ตำนานอีกมากมายทูเรนรูอี้เอมิลี่ Goddess of Luck คู่กับในส่วนของตัวละครยีน่านะครับ แล้วก็ยังมี Miracle Skin ทูรนอวกาศ ทูรนพุยทูเรน ทูเลนนะครับ ไม่ใช่ทูรนทูเลนอวกาศ แล้วก็มีทูเรนกระบี่ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น skin ระดับตำนานทั้งคู่ ถ้าใครมีทูเรน2 skin นี้คือที่สุดแล้วครับ ของตัวละครตัวนี้ แล้วก็มี Esteem ของอารัมนะครับ skin Miracle ของเรียวมะ Turning Swallow Strike Esteem ของทูเรนนะครับ Butterfly ร่างอาซึนะทั้ง V1 V2 ใน Sword Art ที่เงินเท่าไหร่ก็หาซื้อไม่ได้แล้วในตอนนี้ไอดีนี้จัดไว้ทั้งคู่ครับ มี Mythical Skin ของ Butterfly อุลตร้าแมน skin ของเรียวมะ เรียกได้ว่าอุลตร้าแมน skin ก็ครบนะครับ ไม่พลาดเลยนะครับ Limited Alice นะครับ Snow Festival ของโอมา KFC ของโอมา มี Miracle Skin ของยอน Celestial Marksman ด้วยนะครับ และยังมีในส่วนของยอน Shadow Archer ด้วยนะครับ KFC โอมาก็มีจัดไว้ทั้งหมดนะครับ Limited ของยอน Valor Pass ของยอนนะครับ รวมถึง Limited YO และ Mythical Skin ของ YO Demonic Morpheus นะครับ เป็น skin ระดับตำนานของ YO เรียกได้ว่า skin ในของ YO ใน ID นี้เนี่ยน่าจะครบหมดทุกแบบเลยอนิเมะก็มีเลือดก็มีนะครับ YO แต่งงานก็มีคือเยอะอะนะครับ แล้วก็ skin Supreme skin Limited Esteem อีกเยอะครับ มอทอส Miracle Esteem วูคอง และก็หมดแล้วครับ โอ้โห นี่ผมรีวิวคร่าวๆที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเลื่อนจากล่างสุดไปบนสุดให้ดูอีกรอบหนึ่งอย่างรวดเร็ว คุณผู้ชมท่านใดดูไม่ทันปรับภาพเป็น HD และกด stop นะครับ นี่คือ skin ทั้งหมดใน ID ROV ตัวนี้ครับ ซึ่งถ้าเรามาถัวเฉลี่ยเป็นเงินบาทนะครับ ผมบอกเลยว่ายังไงยังไงก็หลักแสนครับ เจ้าของ ID นี้เติมไปเป็นแสนแสนนะครับ บาทนะไม่ใช่คูปอง และผมนำมาขายในราคาแค่ 60,000 นะฮะ 60,990 บาทเท่านั้นคือคุณจะได้ทุกอย่างที่ได้ดูในคลิปนี้ไปเลย ในด้านของ skin นี่ก็เกินคุ้มหลายเท่าต่อหลายเท่าเลยครับ ดังนั้นใครก็ตามนะครับที่สนใจงบถึง ผมแนะนำว่าคุณไม่ควรพลาด ID แบบนี้เลย นานๆจะมาทีที่มีทั้ง skin ดีๆ เยอะ และสถิติก็สวยเป็นอดีต Glorious Ruler ผู้เล่นที่มี rank สูงที่สุดในประเทศไทย top 50 เลยครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมานี้จะเป็นของคุณในราคา 60,990 บาทนะครับ ย้ำอีกสักรอบหนึ่งโอเค นี่แหละครับ skin ทั้งหมดประมาณนี้ฮีโร่ skin จบไป rune ไม่ต้องพูดถึงดีไหมเนี่ย rune ครบครับ ครบทั้งเกม ROV ไม่ขาดเนี่ยนะฮะจะเห็นได้ว่าแต่ละอันนะฮะแต่ละอันเนี่ย10 ชิ้นทั้งหมด และชิ้นส่วน rune ยังเหลืออีก 300,000 เกือบ 400,000 นะครับ ไม่ขาดเลยแม้แต่อันเดียวก็เรียกได้ว่าไปจัด rune สายที่คุณต้องการได้เลย ส่วนช่อง rune ใน ID ROV ตัวนี้นั้น แน่นอนครับ rune ครบช่อง rune ก็ครบด้วยครับ 30 ช่องเอาไปเล่นได้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยทีเดียว เอาไปจัดกันตามสะดวกครับ ถัดมาเป็นในส่วนของปรับแต่งอีโมจิต่างๆ มีประมาณนี้นี่คือคร่าวๆนะครับ ใครดูไม่ทันให้ปรับภาพเป็น HD และกด stop นะครับ นี่นะครับอีโมจิจะมีประมาณนี้ผมเลื่อนให้ดูคร่าวๆเนาะโอเคก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถัดมาจะเริ่มเป็นในโซนของเอฟเฟกในการวาร์ปมี 2 แถวตามนี้ครับเอฟเฟกสังหารมีทั้งหมด 3 แถวตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของเอฟเฟกวิ่งนะครับ อย่างสุดท้ายก็จะมี 3 แถวประมาณนี้ครับ โอเค ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ปิดท้ายไปด้วยคลังของใน ID นี้ก็มีบรรดาตราอัญเชิญ skin ต่างๆนะครับ บัตรเช่าฮีโร่ skin นะครับ ไอเทมจากกิจกรรมต่างๆ ในตัวเกม ROV แล้วก็มีอีโมจิถาวรในนี้เยอะนะครับเนี่ยของมาลอดวอลเลอร์พาร์ทเนี่ยเขาสามารถเข้ามากดรับในคลังของได้เลยนะครับ พวกไอเทมถาวรที่อยู่ในคลังทั้งหมดเนี่ยนะครับ มากดรับได้เลยได้เสมอเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับเยอะเยอะจริงๆครับ แล้วก็มีลูกแก้วในการสุ่มลอตเตอรี่อีก 200 เม็ด เรียกได้ว่าจำนวนขนาดนี้การันตีคริสตัลแดงชัวร์ๆ2เม็ดแน่นอนครับ แล้วก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อในเกม ROV ให้สูงถึง 40 ใบ เรียกได้ว่าเปลี่ยนเล่นได้ 4 รอบกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไอเทมจิปาถะจากกิจกรรมต่างๆ ของตัวเกม ROV ที่จัดขึ้นนะครับ แล้วก็มีคริสตัลแดงประดับบารมีในคลังของไว้อีก 1 เม็ดนำไปแลก skin Supreme ในอนาคตได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องไปสุ่มแม้แต่บาทเดียวครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ID ROV ตัวที่ 1187 ขึ้นภาพอีกสักรอบครับ ราคา 60,990 บาท จะได้ของทุกอย่างที่ได้ดูในคลิปนี้กลับไปเป็นของคุณทันที ดังนั้นใครสนใจ ใครงบถึง รีบติดต่อมาสั่งซื้อครับ ผมขายตัวนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าติดอันดับโลกในด้านของอัตราชัยชนะด้วย ดังนั้นไม่ควรพลาดเลย ถ้าต้องการสถิติสวยของเยอะ นี่คือคำตอบเลยครับ ก็ติดต่อมาสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Jay Termgame เลยนะครับ ลิงก์จะแนบมาให้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ inbox เบาๆมาสั่งซื้อกับเราได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ